อันนี้ใส่ไม่ดีนะ เราแยกกันนะ เราแยกกัน เราแยกกันกิน เราแยกกันเดิน ใส่ไม่ดีเราแยกกันเดินนะคะ ค่ะคุณแม่ คุณแม่แยกไป หนูแยกไปกินต่างหากคุณแม่ก็ให้หนู หนูก็กินของหนูคุณแม่ก็กินของคุณแม่ ต่างคนต่างกิน แต่คุณแม่ต้องจัดให้หนูนะคะ แม่ต้องจัดให้หนู แม่กินอะไรหนูก็ต้องกินกับคุณแม่ นะคะนะคุ นะคุนะคุ คุคิคุคิ คุคิหนูคุกิหนูอย่ามาคุกกิ๊กกับแม่ เดี๋ยวเรากินไม่คุกกิ๊ก เดี๋ยวเรากินเราไม่รู้จักกันเนาะ เดี๋ยวเรากินเราเป็นคนอื่น เดี๋ยวเรากินเราเป็นคนอื่นนะ กินเสร็จแล้วเราก็ดีกันนะคะ จะกินได้ไหมเนี่ย เพราะว่ามีลูกคอย กวนตัว เดี๋ยวทานกาแฟกันหน่อยนะคะ ทานกาแฟกันหน่อยนะคะสงสัยจะทานไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมีเด็ก ไม่เอา ไม่เอานะ แม่ไม่ชอบนะ บอกให้ เธอไปไม่เอา เดี๋ยวให้เอง เดี๋ยว5 โมงก็ให้แล้ว ขอแม่ทานกาแฟก่อนแล้วกัน อย่างอื่นแม่ไม่ทานดีกว่า เพราะแม่รำคาญลูก ทานไม่ได้ค่ะ เพราะเขาวุ่นวาย เพราะเขาวุ่นวาย <laughs> เขาวุ่นวายมากเลยค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ เพราะมันยั่วค่ะ ยั่วยั่ว ยั่วยั่วนะคะ <laughs> ทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ กรอบมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ กรอบนอกนุ่มใน ทานกับน้ำจิ้มนะคะไปเดินไปหยิบน้ำจิ้มไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวลูกจะปบของกินนะ นี่ค่ะอร่อยมากเลยค่ะ ขอมือนะคะขออนุญาตนี่ค่ะ อ้ำ ใช่เลยค่ะ ใช่เลย ขอทานกาแฟก่อนนะคะ เอสเปรสโซ่นมค่ะ เอสเปรสโซ่นมสด ค่ะ สวัสดีนะคะ ไม่เอา เดี๋ยวให้ อะไรนี่เพิ่งให้ข้าวไปเมื่อกี้เนี้ยอดอยากอะไรนักหนาไม่เข้าใจ จะทำให้ไม่ให้น่ะถ้าทำแบบนี้จะไม่ให้เอาอ่ะ จะบอกให้ ทำแบบนี้จะไม่ให้เอาอ่ะ บอกให้ บอกให้ ร้อนหน่อยนะคะ ร้อนหน่อยนะคะ จะทานก็ไม่กล้า ต้องกางมุ้งทานค่ะ ถ้าโดนผีปอบแย่งผีปอบก็แย่ง <laughs> สวัสดีนะคะ มาคุยกันหน่อยสิคะมาคุยกันหน่อย ไม่มีญาติเลย มาไม่เป็นเวลาก็อย่างนี้นะคะ <laughs> นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปผีเข้าผีออก เข้าใจคำว่าผี